สี่ลำสี่ลู่สี่เที่ยว แต่ว่าพายเที่ยวเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ปิดสกอร์ปิดเกม ก็จะประกอบไปด้วยปลาวาฬนาวา พัดนาวา โตโน่นาวา แล้วก็ต้าวปอน สี่ลำ สี่เที่ยว สี่ลู่ สี่ร่องน้ำ เรือไม้ดีดหนังยางหนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคาย จะมีการจัดแข่งขันในวันที่ 6 มกราคม 2567 โดยทีมงานชอช้างสร้างสรรค์ ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขัน ก็จะเป็นสนามปราบเซียน เราจะใช้สนามประมาณนี้ในการแข่งขันนะครับ สนามเราจะไม่ใช้ผ้ายาง เพราะว่ามันไม่สนุก <laughs> อ่ะ ต้าวปอน อยู่ลู่สุดท้ายบ่ เลือกลู่เอาเลย เพราะว่าของเราบ่มีท่อ PVC เราจะไม่ใช้ท่อ PVC ในการถ่าย คันถ่ายไปปุ๊บ เรือจะบ่เด่น มันจะเห็นท่อ PVC เด่นกว่าเรือ อันนี้สี่ลำครับ เข้าลงน้ำเรียบร้อย สี่ลำสี่ลู่ เอาหันหน้าเบิ่งกล้องนะ หนึ่ง สอง ถ่ายรูป ถ่ายรูป ปะวัน ปอน หันหน้ามาเบิ่งกล้องก่อน หนึ่ง สอง โอเคครับ เข้าเทียบทุ่นแล้วครับ ลู่ที่ 1 ปลาวาฬ ลู่ที่ 2 พัด ลู่ที่ 3 โตโน่ ลู่ที่ 4 ต้าวปอน หนึ่ง สอง สาม เอาแล้วเว้ย กระเจิง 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 เจ้ากรุบกันมา กรุบกันมา ต่างคนต่างหนี ใครอยู่กันไป ใครบอกก็อยู่กันไป ใครบอกก็อยู่กันไป ต่างคนต่างหนี กี้กันมา กี้กันมา ไปแบบนี้ ใครชนะ ใครจะแชมป์ ใครชนะ ใครจะแชมป์ ใครชนะ ใครจะแชมป์ อันนั้น เข้าเลย กี้ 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 เอาค่ะ
โอ้ย
โอ้ มันอยู่สินะ แบบ กุบตีกันเลย บอกได้ว่า บ่แบบ
กันเลยเหรอ ต่อด่ากันเลย
แบบบ่ต้องแล่นลู่ไผลู่มันน่ะ บักใดเก่งบักนั้นน่ะไปเลย กุบตีกันเลย ว่าซั่นเอาไป
เรียกกันเลยเหรอ
แม่น บ่ต้องแบบ โอ้ย แข่งลู่ไผลู่มัน บ่ต้อง กุบตีกันเลย บักใดจะขึ้นฝั่งคือแพ้เท่านั้นล่ะ ประลองความตรงอะนะ
สนามคือกุดป่องบ่
นี่ละ สนามหนองกระชะนะ
โอ้ สนามคือยังกุดป่อง
เอ้ย มันแบบนี้ล่ะ สุดเลย สุดเลยแบบนี้ แจ๋ว แจ๋วขนาด นี่ สนามตรงๆ โอ้ ระยะสนามสุดเชือกเส้นหนึ่ง เชือกเส้นนี้ก็ประมาณ 15 เมตรพุ้นแล้วนี่ เชือกธงทิวนี่ ตาปอนนะว่า เพิ่งทรนงทรหดอดทน ตัวตู้แม็ก เอากันไหม ใส่กันไหมลองเบิ้ง
ไอ้ปีสกอร์
ปีสกอร์เต้าปอนนะ
ปีสกอร์ได้บ่เนาะ หุ่นถึงหน่อยจวดเลย
ตาปอนนะว่า สลับลู่สลับร่องสลับรอย
เฮ้ยแม่นหน้าว่าอยู่ป่ะสงสัยหน้าว่า
ตาปอน เพิ่งอุ้ยแป๊ดเลยนะ <laughs> เสียงแต่สัญญาณปล่อยความแล้ว อุ้ย
โอ้ยอะไรแล้ว อะไรอะแล้วก็อู้เหม็นพร้อม
เฮ้ยเนาะ <laughs> พระอาทิตย์ตกดิน
มากหลายเพราะว่า
<laughs> เจอเจิงเจียวเจ้า
แต่ก็จะภาคคือก่อนนะจะก็จะ
จักจี
ใจร้ายภาคแบบไม่แล้ว
แบบเก่าแล้วหักบ่ได้มาใส่ กระเจิงกระเจิงกระเจียวกระเจ้านี่บ่
เมียน
กระจุยกระจายกระเด็นกระดอนกระสากกระเซ็น
เรียบร้อย
กระสากกระสิพอละล่ะกระเจียวคักคักโพดเอาที่หนึ่งมาดูซะนะ
อู้ยังหมุนเลยหน่อย
เข้าเทียบทุนแล้วครับลูกที่หนึ่งเต้าปอลูกที่สองปาวาน ลูกที่สามพัดลูกที่สี่โตโน่กับสายน้ำโดยอัตโนมัติ สี่เที่ยวเด้อ
ซีอาโอเค
เออสี่เที่ยวแล้วกับสายน้ำไป
กลับไปเรื่อยๆ
เออต่อไปโตโน่กับมาอยู่ลูกที่หนึ่งปาวานกับไปอยู่ลูกที่สามพัดกับไปอยู่ลูกสุดท้ายกับวนไปสี่เที่ยวจำเอาว่าผู้ใดชนะจะเที่ยวแล้ว
อยากเป็นตายาน กูไป
เข้าเทียบทุนแล้วครับ สี่ลำสี่ลูกใครตรงก็ถือว่าชนะ หนึ่ง สองไปเอาละเว้ยใส่กันมาเลยสี่ลำสี่ลำแข่งกันมาต่างคนต่างเปิดไปมาเลยใส่นี่ต่างคนต่างจี้จี้กันมาจี้กันมาแข่งกันมาเอาละเว้ยใครบอกเราอยู่ใครไปใจเจี้ยวจี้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 เก้าเส้นชัย
น้ำเขาเต็มไปอยู่นะ